หมอทางแพทย์เนี่ย สากลทั่วโลกรู้รู้กันอยู่แล้วว่ารักษาพยาบาลเนี่ยแพทย์
เมื่อไม่ได้มาแค่
ให้การรักษาพยาบาลเท่าเทียมกันหมด
จะมาเที่ยวนะครับแต่ว่าแหมมาป่วนทั้งแพทย์แล้วก็โรงพยาบาลนะครับที่
ไอ้ไอ้ทางเราเนี่ยไม่ไม่อยากจะดำเนินการกับเราแต่สื่อโซเชียล
โรงพยาบาลปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยวชายสี่คน
ให้เขา รักษาพยาบาลแพทย์
ชาวอิสราเอลกลุ่มนี้ครับถูกตำรวจภูธรปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยควบคุมตัว
ให้การรักษาพยาบาลเท่าเทียมกันหมด ตอนนี้ ไอ้ไอ้ทางเราเนี่ยไม่ไม่อยากจะดำเนินการกับเราแต่สื่อโซเชียล
เพื่อที่จะไปเที่ยวต่อในโรงพักทันทีนะครับซึ่ง
เรื่องเรื่องเกี่ยวกับหมอทางแพทย์เนี่ย
ตำรวจนะครับควบคุมตัวไปสอบสวนหลังจากที่ตำรวจท่องเที่ยวเขาร่วมกับตำรวจภูธรปาย ไปจับกุมตัวได้ภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอปายครับแล้วก็มีการเพิกถอนวีซ่ารวมไปถึงการผลักดันออกนอกประเทศทันทีนะครับ
ส่วนสาเหตุที่นักท่องเที่ยว สี่ คนนี้ถูกรวบตัวนะคะ ก็สืบเนื่องจากวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดที่โรงพยาบาลปายนะคะ คือเป็นการรับผู้บาดเจ็บชาวอิสราเอลคนหนึ่งเนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์ จักรยานยนต์แล้วก็ไปล้มเอง เพื่อน สี่ คนชาวอิสราเอลก็ตามมาดูอาการค่ะ คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ จะสังเกตเห็นว่าจุดเกิดเหตุบริเวณห้องฉุกเฉิน แพทย์ก็กำลังรักษาชาวอิสราเอลที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ค่ะ แต่แทนที่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จะรอดีๆ กลับมีพฤติกรรมป่วนไปทั่วโรงพยาบาลเลยค่ะ พยายามที่จะเข้าไปในห้องฉุกเฉิน พอเจ้าหน้าที่มาห้ามก็เริ่มเอะอะโวยวาย พยายามที่จะเข้าไปให้ได้ แล้วมีบางจังหวะด้วยนะคะ ที่เขาบอกว่าพยายามที่จะแง้มประตูเข้าไปในห้องฉุกเฉิน ทำให้เจ้าหน้าที่ที่กำลังรักษาผู้ป่วยต้องวิ่งเข้ามาห้ามปรามสุดท้ายเรื่องไปจบที่สภ.ปลายค่ะ เพราะเกรงว่าจะเป็นการรบกวนผู้ป่วยคนอื่น รวมถึงการรักษาทั้ง สี่ คนโดนข้อกล่าวหานะคะ ร่วมกันก่อความเดือดร้อนรำคาญปรับไปคนละ สามพัน บาทค่ะ
คุณหมอบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับแต่ว่ายังเคยมีพฤติกรรมที่กลางมากกว่านี้อีกครับทั้งชี้หน้าด่าบุคลากรทางการแพทย์ต่อว่าไม่เชื่อมั่นในฝีมือของหมอไทยแล้วก็ขอให้รักษาตามอาการที่ผู้ป่วยขอเท่านั้นพฤติกรรมยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับมีคลิปภาพนี้ฮะมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นชาวอิสราเอลเหมือนกันครับกำลังยืนสูบกัญชาอยู่ภายในพื้นที่ของโรงพยาบาลนะครับเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปนะครับบอกว่าห้ามปรามบอกว่าสูบไม่ได้มันผิดกฎหมายแต่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ไม่เชื่อฟังครับคุยกันก็คุยกันไม่รู้เรื่องก็ทำเอาบุคลากรทางการแพทย์ทนไม่ไหวนะฮะแล้วก็พยายามจะไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ได้รับคำตอบแบบนี้บอกว่าอย่าทำลายการท่องเที่ยวซึ่งนี่เป็นข้อความร้องเรียนครับจากกลุ่มแพทย์ในอำเภอปายบอกว่าจังหวัดชายแดนที่มีชาวอิสราเอลมาอาศัยอยู่จำนวนมากครับทุกวันนี้ไปตรวจไปทำงานก็จะเจอปัญหาซ้ำๆแบบนี้ครับเคยส่งเรื่องไปให้อำเภอแล้วร้องเรียนไปแล้วแต่ทางอำเภอแจ้งกลับมาบอกว่าอย่าทำลายการท่องเที่ยวแบบนี้ก็ แหมไม่รู้จะไปร้องเรียนกับใครเหมือนกันนะครับ
อืม
คุณหมอบอกว่ารู้สึกว่าชีวิตเนี่ยไม่ปลอดภัยแล้ว ถ้าไปเจอข้างนอกก็กลัวจะโดนทำร้าย สุดท้ายอาจจะไม่พ้นต้องลาออกนะครับ
ทางด้านของนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็บอกนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าสร้างความเสียหายให้กับจังหวัดเหมือนคุณผู้ชมที่ติดตามไลฟ์อยู่ตอนนี้เนี่ยก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาบอกว่านี่แหละทำให้เกิดความวุ่นวายในหลายพื้นที่นะคะทั้งนี้ทางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเนี่ยเขาจะไปหารือกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะออกมาตรการทางกฎหมายอย่างเข้มข้นเพื่อที่จะเข้าไปดูแลจัดการกับนักท่องเที่ยวประเภทนี้ค่ะ
เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติก็ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดเข้ามาเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ควรรักษาระบบธรรมเนียมประเพณีของพื้นถิ่นให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่ามาสร้างความวุ่นวายให้ให้เกิด ความเสียหายให้กับพื้นที่เองหรือว่านักท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ตัวนี้เราต้อง ใช้มาตรการเข้มข้นทางด้านกฎหมายให้เต็มที่นะครับ ผมเชื่อว่าจะแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งนะครับ
รายได้จากการท่องเที่ยวก็สำคัญนะครับเม็ดเงินไหลเข้าประเทศ
ค่ะ
แต่เรื่องของความปลอดภัยของคนไทย เรื่องของความปลอดภัยของบุคลากรทางการแพทย์ก็สำคัญเหมือนกัน เขาบอกว่าการละเมิดกฎหมายของนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลกลุ่มนี้นะครับ ในอำเภอพาในอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็ไปสร้างความไม่พอใจให้กับคนในพื้นที่เป็นอย่างมากครับ แล้วก็มองว่าสาเหตุหนึ่งเนี่ยมันมาจากการปล่อยปละละเลยของหน่วยงานรัฐในพื้นที่นะครับ จนส่งผลกระทบต่อแพทย์และพยาบาล หลายคนแสดงออกด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อสังคมออนไลน์กันอย่างกว้างขวางเลยครับ
คุณผู้ชมบอกว่าถ้าปัญหานี้ปล่อยไว้นานอาจจะบานปลายออกไปอีกแน่นอนจะกลายเป็นกลุ่มใหญ่นะคะแล้วก็สร้างความเดือดร้อนมากมายมากยิ่งขึ้นอยากให้ผู้ใหญ่เข้มงวดเพราะอันตรายในประเทศเกิดขึ้นได้ถ้าเราคิดไม่ถึง
อืม